สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของฟิล์ม สาม เอ็ม รุ่น Crystalline ที่คนถามเข้ามาเยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพ คุณสมบัติ หรือแม้กระทั่งระดับการลดความร้อนว่าดีกว่าฟิล์มทั่วไปในท้องตลาดแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมจะพิสูจน์แล้วก็ไปวัดให้คุณเห็นชัดๆกันไปเลย ตามผมมาเลยครับ
นี่นะครับคืออุปกรณ์ที่จะมาใช้ทดสอบกัน โดยจะมีเครื่องทดสอบป้องกันความร้อนและแผ่นกระจก สอง แผ่น ซึ่งแผ่นแรกจะติดด้วยฟิล์มธรรมดาทั่วๆไปที่มีความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกแผ่นหนึ่งจะติดด้วยฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม Crystalline เบอร์ ซี สองศูนย์ เราจะนำแท่งช็อกโกแลตใส่ลงไปในแก้ว แล้ววางไว้บนหน้าแผ่นกระจกที่ติดด้วยฟิล์มกรองแสงทั้งสองแผ่นนะครับ หากแผ่นไหนที่ช็อกโกแลตละลายก่อน แสดงว่าประสิทธิภาพในการลดความร้อนนั้นต่ำ เราไปดูกันเลยครับผม
นี่ครับ เริ่มละลายแล้ว เริ่มละลายแล้ว แล้วดูอีกฝั่งสิที่ติดฟิล์ม Crystalline ไม่ละลายเลยเห็นไหมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นกันชัดๆแล้วใช่ไหมครับว่าประสิทธิภาพของฟิล์ม สาม เอ็ม Crystalline ลดความร้อนได้ดีอย่างไร ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงสุดของฟิล์ม สาม เอ็ม ที่ผลิตแต่เพียงผู้เดียวในโลกครับผมสำหรับผู้ที่สนใจอยากติดตั้งฟิล์ม สาม เอ็ม และเป็นตัวแทนจำหน่ายฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม ทุกๆรุ่น สามารถทักเรามาใน inbox ได้เลยครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ